โอ้ยร้องตั้งนานเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
43
ไม่ใช่
อ๋อ รอบอก
Happy birthday to you.
ขออะไร
พอแล้วที่หยุดไปอะคิด
แล้วอธิษฐานให้พี่ชู ขอให้พี่ชู พบแต่ความสุข สมหวัง ชีวิตร่ำรวยตลอดไปมีแต่วันที่สวยงาม
โอเค
พบแต่ความสุขสมหวัง ร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ
เนาะเนาะเนาะจะได้ไม่ต้องหยิบยืมน้องๆ
ใช่ เป็นที่รักของน้องๆคอยช่วยเหลือน้องๆอย่างนี้ตลอดไป รักพี่ชูนะคะ
กันจ้า
เก๋ๆอธิษฐาน
เหมือนเจ้เลยค่ะเหมือนเจ้
ไม่ผ่านแบบไม่เอา
พี่ขอให้เก๋อ่ะไม่ต้องให้พี่พาไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อธิษฐาน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเนาะไม่ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยว
เอาใหม่อ่ะ
กุมมือตัดเค้ก
มาเร็วมาเร็วใครเอามือบนมือล่างมาเร็ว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 
มือบนน้องจุดให้วะ
น้องเรโอเนี่ยไปเก็บค่ะ
น้องริวน้องริวน้องริวตัด
อะไร
น้องริวจะตัดไหมหรือให้ตัด
ไม่
ก็ชูตัด
พี่ชูตัดเลยค่ะ
เก๋กัดฟันดึกแล้ว
เก๋ พี่เป็นพี่นะเกิดก่อน
ชาเล่นเกมเลย
มือสั่นนี่พากินสันหรือเปล่าคะ
ใช่อ่ะ มีคนมากุมมือ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ก็ได้ใหญ่ไป
กินด้วยกันสองคน
ทำไมไม่มีนี่ยนช่อดอกไม้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิจบงาน
เมื่อกี้มีแล้วไงที่จบไม้นี่เรายังอ่ะ
อันนี้ไว้ให้
แล้วค่อยนี้ก็ได้ไว้นี้แหละเอาพวกเรากินกันไปก่อนเลย
ไก่เลี่ยนใช่ไหม
โอ้ยมือสั่นอ่ะ
กินสัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พากินสันตื่นเต้นอ่ะ
มือไม้สั่น
จริง
พี่เน
หรือเอากีตาร์ไปเก็บครับ น้องริว
ไม่ใช่สั่นไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่พากินสันสันนิบาตแล้วขอนี้ด้วยขอช็อกโกแลตด้วยพี่ชู
เดี๋ยวพี่เกียวเทียนน้องให้ครับ
อะไรนะ
<laughs>
ต่อไปของใครอ่ะ ของริวเหรอ
ให้พี่ชูเรากินด้วยกันเอาให้เด็กๆไปก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยกินจานเดียวกัน
ไหนของริวอันไหน
เอามาเปิดพัดลมเนี่ย
อันนี้ไหม
จานน้องริวอะลูกเอามา
นี่ไงคะ
present ของขวัญค่ะ
หนีบอยู่ด้วย น่ารักอ่ะ แล้วก็เอากีตาร์ไปด้วยสิ present น่ะ
เป็นของขวัญ
เฮ้ย
ตี้
เอากีตาร์ เขียนยังไม่ได้ฉันยังไม่ได้เขียนการ์ดด้วยว่ะเก๋
ส่ง
พี่เนยเขียนการ์ดด้วยค่ะ พี่ชูขา
หาปากกาอยู่
present กีตาร์ด้วยค่ะพี่เก๋ขอปากกาหน่อยค่ะ
นี่ดูการ
พี่ชูขา
การเราไม่มี
กีตาร์ลูกบิดหายสามตัว
present กีตาร์หน่อยค่ะ
กีตาร์บายสุเจอพี่บอม
เออพี่เก๋เจ็บ
ลุงริว
ถูกใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริง
มา
กอดเลยค่ะกอดเลยค่ะ
ไปกอดเลยเหรอเดี๋ยวไปกอดนอนกอดที่บ้านไปนอนกอดที่บ้านเดี๋ยวไปนอนกอดที่บ้านไม่กอดออกสื่อ
กอด นอนกอดที่บ้าน เราเปลี่ยนก่อน
น้ำลายกระเด็นสองคนทำอะไร